สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียน วิชาประวัติศาสตร์ชาติไทยครับ ประวัติศาสตร์ หมายถึง เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในอดีต และสิ่งที่มนุษย์ได้กระทำ หรือสร้างแนวความคิดไว้ทั้งหมด รวมถึงเหตุการณ์ที่เกิดจากเจตจำนงของมนุษย์ ตลอดจนถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ หรือธรรมชาติที่มีผลต่อมนุษยชาติ มีประวัติศาสตร์ชาติไทยแล้วก็ต้องมีบิดาทางประวัติศาสตร์ชาติไทยเช่นกัน นั่นคือ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงดำรงตำแหน่งที่สำคัญทางการทหารและพลเรือน เช่น เจ้าพนักงานใหญ่ อธิบดีกรมการศึกษาธิการ นอกจากนี้ยังมีพระปรีชาสามารถทางการศึกษา การปกครอง การต่างประเทศ การสาธารณสุข หลักรัฐประศาสนศาสตร์เปรียบเทียบ ประวัติศาสตร์ โบราณคดี ศิลปวัฒนธรรม ทรงได้รับสมัญญานามเป็น บิดาแห่งประวัติศาสตร์และโบราณคดีไทย ประวัติศาสตร์แบ่งออกเป็นสี่ยุคสมัย ยุคสมัยที่หนึ่งคือยุคสมัยสุโขทัย ยุคสมัยที่สองคือยุคสมัยอยุธยา ยุคสมัยที่สามคือยุคสมัยของธนบุรี และยุคสมัยที่สี่คือรัตนโกสินทร์